สอบติดคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ คะแนนสังคม เก้าสิบสอง คะแนนที่ หนึ่ง ประเทศ A-Level ครับ ชื่อว่านนะครับเศรษฐวุฒิสุวรรณจบจากสายศิลป์ฝรั่งเศสเตรียมอุดมศึกษาครับ ได้เห็นคะแนนของรุ่นพี่ปี หกสิบเจ็ด ครับที่ได้สอบกันมา ได้คะแนนสูงสูงๆได้เป็นระดับ top ๆของประเทศ เราก็เลยรู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วก็สบายใจที่จะเลือกเรียนของดาว้องกับอาจารย์ปิงครับ ตัวคอร์ส Intensive อะครับจะเป็นคอร์สที่จะเน้นตัวเนื้อหาทั้งไทยแล้วก็สังคม มีรายละเอียดย่อยๆ ที่อาจารย์ปิงก็จะเอ่อคอยสอนคอยเน้น แล้วก็จะมีพวกเทคนิคการจำการแบ่งเนื้อหาในแต่ละส่วนของวิชาสังคมเอง แล้วก็ตัวภาษาไทยด้วยครับ คอร์สออนไลน์ก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองอะครับ เพราะว่ามีการกลับไปทบทวนได้หลาย ๆ รอบ แล้วก็สามารถถ้าตรงไหนช้าไปหรือว่าเร็วไปเนี่ยก็สามารถปรับ speed ความเร็วของคลิปอะไรเงี้ยครับให้เราตามทันอาจารย์ปิงเนี่ยจะไม่ได้สอนเหมือนครูกับเด็กอย่างเดียว แต่ว่ายังสอนเหมือนแม่กับลูกอะครับอาจารย์ปิงก็จะเอาใจใส่ตัวเด็กนักเรียนมาก ๆ แล้วก็ยังมีการ ให้ความสำคัญกับชีวิตวัยรุ่น แล้วก็ให้คำแนะนำกับการใช้ชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาความรักเองหรือว่าเรื่องเพื่อนที่วัยรุ่นเราต้องเจออะครับ ถ้ายังไม่ได้เตรียมตัวก็แนะนำให้ลงคอร์สนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Intensive หรือ Turbo ให้ลงคอร์สให้ เอ่อเร็ว ยิ่งรู้ตัวเร็วก็จะยิ่งดี แล้วก็เก็บเนื้อหาให้ครบก่อนปลายปีนะครับ แล้วก็อ่านทวนเนื้อหาตัวในคอร์สเนี่ยที่มันครบอยู่แล้วก็อ่านทวนเข้าไปเยอะๆ เราจะได้รู้